สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมพีเกมเมอร์นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนะครับ อันแรกก็ขอไป อัพเลเวลก่อน
โอ้เอายังไงกันเด้อ มึงจะกินไหมพี่
เออ
หนูจะทิ้งไว้ด้วยให้มัน ฉันเอง รักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันว่าเธอไม่เจอ
เราก็อยู่กันต่อนะครับ
จะต้องไป
แล้วก็ดูกันต่อนะครับ มาสู้อันนี้ครับเพื่ออัพเลเวลครับ เพื่ออัพเลเวล กันต่อ ยาเหล็กยาเหล็ก ชนะนะครับที่สุดนะครับ แล้วก็ชนะมา อะไรวะ เฮ้ยไม่ได้เนี่ยวางว่ะ
เนี่ย
โอ้โหมันลงคนเดียว ไม่ได้กระจกคนเดียวอีก
อ๋อเก็บมาหลังบ้านค่ะยกรอแล้วคือตอบมันเลย
ค่ะ แล้วก็ไปสุ่มกันเลย ขออภัยนะครับที่มีเสียงรบกวน ขออภัยนะครับที่มีเสียงรบกวนพรุ่งนี้ก็ได้สุ่มอีกครั้งหนึ่ง สุ่มไปแล้วไม่ต้องรอไม่ดีหรอก เรามาสุ่มกันเลย เรามาสุ่มกันเลย ได้ตัวอะไรว่ามาโอ้โห โคตรสวยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และใครเพิ่มติดตามคลิปใหม่นะครับครับก็ลาก่อนครับบ๊ายบายครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับ
รู้